สอนวาดคาราระจากเรื่องเคโรโร by ยูกิมิสะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากวาดวงกลมขึ้นมาวงใหญ่ๆเลยค่ะ จากนั้นวาดวงกลมเล็กๆ 2 วงข้างในเป็นดวงตาแบบนี้นะคะ จากนั้นขีดมาแบบนี้ค่ะ และขีดเส้นที่อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นเส้นลักษณะโค้ง วาดวงกลมข้างในค่ะ เป็นดวงตา จากนั้นวาดตาขาวนะคะ และตาดำ เนี่ยค่ะ เป็นวงกลม2วงลักษณะนี้ จากนั้นวาดปากค่ะ เป็นพระจันทร์เสี้ยว แล้วก็ขีดซี่ลงมาแบบนี้ ใส่แก้มค่ะ จากนั้นขีดโค้งมาแบบนี้ เดี๋ยวค่อยลบเส้นตรงนี้นะคะ ขีดวงกลมตรงนี้ก่อน จะเป็นลักษณะเครื่องหมายเหมือนเครื่องหมายห้ามค่ะ จากนั้นขีดหูขึ้นไปคล้ายๆหูเจ้าแมวเหมียว จากนั้นจะมีตัวข้างๆนะคะ ออกมาแบบนี้ เหมือนกับเป็นผมนะคะ โอเค มาต่อไปวาดลำตัวค่ะ ขีดตัว U มาแบบนี้ วาดวงกลมและสัญลักษณ์ข้างในเป็นเหมือนเครื่องหมายหยุดอย่างนี้ค่ะ จากนั้นวาดตัวลำตัวลงมาเลยนะคะ วาดขาก่อนนะคะ เป็นลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นเท้า จากนั้นแขนค่ะ มาแบบนี้มีนิ้วแบบนี้ อีกข้างเช่นกันจ้า โอเค จากนั้นลบทำความสะอาดเส้นร่างโดยประมาณนะคะ ให้พอเห็นเลือนลาง ตัดเส้นด้วยปากกาสีดำหรือปากกาหมึกซึมที่เตรียมไว้ วาดวงกลมที่เป็นดวงตาก่อนนะคะ ดวงตา ตาขาว ตาดำ ใครจะเหลือไว้ระบายสีก็ได้นะคะ ตาอีกข้างวาดวงกลมเช่นกัน วาดวงกลมซ้อนด้านใน วงกลมสีขาวและวงกลมสีดำ จากนั้นวาดปากค่ะที่เป็นรูปพระจันทร์เสี้ยว ขีดซี่ฟันลงมาแบบนี้ จากนั้นให้เราวาดวงกลมแต่ไม่สุดนะคะ ลักษณะนี้ ขีดลงมาและโค้งมาตรงนี้และขีดให้จบกันค่ะ จากนั้นวงกลมตรงนี้ เป็นรูปเครื่องหมายหยุดจำได้ไหมคะที่เคยให้วาดตอนร่าง จากนั้นขีดโค้งวงกลมส่วนบนและใส่ใบหูค่ะ ใบหูอย่าขีดลงมาติดนะคะ ให้เหลือที่เพื่อขีดโค้งลงมาแบบนี้ เช่นกันค่ะอีกด้านทำเหมือนกันเลย ไม่ขีดลงมาติดวงกลมเดิม แล้วก็ขีดข้างๆมาแบบนี้ จากนั้นขีดเส้นโค้งค่ะ ใส่แก้ม จากนั้นวาด ลำตัวนะคะ ด้านในก่อน เป็นพุงนะคะ เป็นเครื่องหมายหยุดเราถมดำไปเลยแบบนี้ก็ได้ค่ะ แต่กรณีคนที่จะไประบายสีก็ค่อยขีดเส้นรอบนอกเนาะ โอเค จากนั้นวาดแขนค่ะ แล้วก็มาวาดลำตัว นี่ค่ะ ลักษณะของลำตัว ขีดเส้นจะไม่จบกันแบบนี้ จากนั้นวาดขาค่ะ ขีดลงมาแบบนี้ โอเค เช่นกันอีกข้างหนึ่งแล้วก็วาดเท้าต่อกันเลยนะคะ ลบทำความสะอาดเส้นร่างทั้งหมดเลยค่ะ เพื่อที่ขั้นตอนสุดท้ายเราจะถมดำนะคะ บริเวณนี้ แต่ ครูพี่เพื่อนแนะนำว่าถ้าใครจะเอาไว้ระบายสีก็ไม่ต้องถมดำนะคะ ข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยเนาะ โอเค แต่ในกรณีคนที่เน้นวาดขาวดำแบบครูพี่เพื่อนก็ถมดำไปแบบนี้ได้เลย ก็เหลือเงาขาวไว้นิดนึงนะคะ อย่างที่เคยบอกไว้ ตลอด โอเค ประมาณนี้ให้เรา รู้ว่า มันมีเงานะคะ มันดำสนิทไปก็จะไม่มีมิติ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คาราระของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดการ์ตูนอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ